สวัสดีครับผมในคลิปนี้นะครับผมจะมาพาเพื่อนๆนะครับมาอัปเดต driver การ์ดจอกันครับผมนะเป็นของฝั่ง NVIDIA นะครับหรือการ์ดค่ายเขียวนั่นเอง วิธีการนั้นก็ไม่ยากครับผมมาดูกันเลย อย่างแรกนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยยังไม่รู้ว่าเราใช้การ์ดจอรุ่นอะไรอยู่นะครับให้เพื่อนๆเนี่ยไปคลิกขวาที่คำว่า This PC นะครับที่เป็นรูปคอมพิวเตอร์เนี่ย จากนั้นไปกดที่คำว่า Manage ครับผมที่เมนูที่ 3 ตรงนี้นะ แล้วก็ในส่วนของ System Tool ตรงนี้นะครับถ้าเกิดของใครไม่มีเมนูย่อยออกมาแบบนี้เนี่ยแสดงว่ามันหุบอยู่ให้เรากดขยายออกมาแล้วก็กดไปที่คำว่า Device Manager ตรงนี้ได้เลย และในส่วนตรงกลางให้เรากดไปที่คำว่า Display Adapter ตรงนี้นะครับทางด้านหน้าตรงนี้ให้เขาขยายออกมา และทางด้านในตรงนี้เขาก็จะมีเจ้าชื่อรุ่นการ์ดจอที่เราใช้งานอยู่ตรงนี้นะครับในตัวอย่างผมใช้เป็นตัว GeForce RTX 2080 แบบนี้นะครับเพื่อนๆก็จดชื่อรุ่นตรงนี้ไว้นะครับ จากนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ของเว็บตัวดาวน์โหลด driver ไว้ให้นะครับก็คือเว็บนี้นะครับเพื่อนๆไปกดแล้วเข้ามาได้เลยหน้าตามันจะได้ประมาณเดียวกับที่เห็นอยู่ตรงนี้นะ ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมานิดนึงครับผมในส่วนของ Manual Driver Search ตรงนี้ในช่องแรก Product Type เนี่ยให้เราเลือกเป็น GeForce ครับแบบนี้จากนั้นในส่วนช่องต่อมานะครับ Product Series เนี่ย ถ้าเกิดของใครเป็นตระกูล RTX นะครับก็เลือกตรงนี้ได้เลยพวก RTX 20 Series RTX 30 Series นะครับแบบนี้ ตรงนี้เขาจะแบ่งแยกให้ด้วยนะครับว่าเป็นการ์ดจอของโน้ตบุ๊กหรือเปล่าถ้าเกิดเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้เนี่ยจะทำบนโน้ตบุ๊กเราก็เลือกอันที่เป็นโน้ตบุ๊กนะครับ แต่ถ้าไม่ใช่โน้ตบุ๊กก็เลือกอันที่ไม่มีคำว่าโน้ตบุ๊กเป็นปกติแบบนี้นะครับผม ส่วนของใครที่ใช้ตระกูล GTX นะครับอย่างพวก GTX 1060 อะไรอย่างนี้เป็นต้น 1080 1070 พวกนี้นะครับให้เลื่อนลงมาครับผม เขาจะมีตรงนี้นะครับ GeForce 10 Series ของเพื่อนๆต้องเลือกอันนี้นะ ส่วนคนที่ใช้ 1660 1650 เนี้ยก็เลือกเป็น GeForce 16 Series ตรงนี้ แบบนี้นั่นเองดูอันที่มีโน้ตบุ๊กกับไม่มีโน้ตบุ๊กด้วยนะครับเดี๋ยวมันจะผิด ถ้าเกิดใครใช้รุ่นที่เก่ากว่านี้นะครับก็ลองเลื่อนลงมาดูทางด้านล่างนะครับมันจะมีตัวเลขแบบนี้นะครับกำหนดไว้อยู่ แต่ในตัวอย่างผมใช้ RTX 20 Series นะครับ ชึบ ในส่วนของ Product ช่องต่อมานะครับให้เรากดลงมาและก็เลือกเป็นรุ่นการ์ดจอที่เราไปเปิดดูเมื่อกี้ได้เลย ตรงนี้นะครับ RTX 2080 ปกติ เราก็เลือกตรงนี้ให้ตรงชึบ ในช่องต่อมาเราก็เลือก Windows นะครับอย่างเช่นของผมเนี่ยใช้ตัว Windows 10 64 บิตอยู่ผมก็จะเลือกเป็นอันนี้นะถ้าเกิดใครใช้ Windows 7 หรือ Windows 11 ก็เลือกให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็ในช่องสุดท้ายนะครับ Download Type เนี่ย แนะนำให้กดเป็น Game Ready Driver นะครับแบบนี้ แล้วก็กด Start Search สีเขียวๆตรงนี้ได้เลย จากนั้นก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาทางด้านล่างนะครับ ตรง Driver Result ตรงนี้เนี่ย แนะนำให้โหลดเป็นอันแรกเลยครับผม อันนี้นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นเวอร์ชั่นใหม่สุดนะครับ ที่ออกเมื่อวันที่ 28 เดือน 6 นี้นั่นเองส่วนก่อนหน้าก็จะเป็นรุ่นเวอร์ชันเก่าลงไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้ ให้เรากดไปที่ Get Download ได้เลย จากนั้นก็กดไปที่ Download Now ตรงนี้ครับ ชึบ แล้วก็เซฟลงเครื่อง แล้วก็รอจนกว่าเขาดาวน์โหลดเสร็จสิ้นนะครับ ตรงมุมซ้ายล่างตรงนี้นะครับของผม ตรงนี้จะเร็วจะช้าก็ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตณขณะนั้นของเพื่อนๆนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆกดเปิดขึ้นมาได้เลย และในส่วนตรงนี้ก็กดที่ปุ่มโอเค แล้วก็รอจนกว่าหลอดนี้เขาจะวิ่งครบ100นะครับ ในส่วนของตรงนี้ผมแนะนำให้ติ๊กเป็นช่องแรกนะครับ Nvidia Graphic Driver and GeForce Experience นะครับ ให้เรากด Agree ไปได้เลย ในส่วนตรงนี้นะครับ เขาจะติ๊กไว้ที่ Express เพื่อนๆก็กด Next ไปได้เลย และเมื่อเขาติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เราก็กด close ไปได้เลยครับผม แล้วเขาจะเด้งมาที่หน้า GeForce Experience แบบนี้นะครับ แต่ของเพื่อนๆเนี่ยมันจะขึ้นให้ล็อกอินเข้ามานะครับ เพื่อนๆก็สมัครบัญชีแล้วล็อกอินเข้ามาให้เรียบร้อยนะครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราก็ไปใช้งานคอมพิวเตอร์หรือว่าเล่นเกมได้ตามปกติเลย driver ของเราก็จะถูกอัปเดตเรียบร้อยแล้วนั่นเอง โอเค ลองนำไปทำกันดูนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมหรือว่าติดปัญหายังไงก็มาคุยกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ในคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ